รูปแบบงานดีไซน์นี่นะครับมันต้องสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของคุณผู้อยู่อาศัยนะครับอย่างแนว loft เนี่ยกำลังฮอตฮิตมากในกลุ่มของคนรุ่นใหม่บวกกับ Facilities ต่างๆนะครับที่เตรียมไว้ให้ก็สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองด้วย location ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางใกล้กับสถานีสีแบริ่งของโมโนเรลสายสีเหลืองแค่ 100 เมตร ถ้าที่แอนดี้พูดมาเป็นแนวที่คุณกำลังมองหาอยู่แล้วก็ที่นี่เลยครับ The Cube Loft ศรีนครินทร์-เทพารักษ์อันเนี้ยใช่แน่นอนเลยครับ สวัสดีครับพี่อาร์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนี่
อ่ะวันนี้ครับ
อ่ะ
The Cube จัดให้อีกแล้วครับกับ The Cube Loft
ครับ ศรีนครินทร์-เทพารักษ์ครับ ก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์ The Cube Loft
ครับ
โครงการที่ 3 จริงๆที่เราสำเร็จมาคือจากโครงการนวลจันทร์แล้วก็ลาดพร้าว เราก็มาเปิดที่นี่ได้
ว้าว
1 ปีละ จุดเด่นของโครงการขอพูดเรื่องทำเลก่อนละกัน
ครับผมได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูคอนเซปต์กับห้องตัวอย่างเนาะจริงๆแล้วถ้าดูเรื่องของศักยภาพทำเลเนี่ยถ้าดูเรื่องของการเดินทางก่อน
ครับ
ยังไงซื้อคอนโดต้องสะดวกเรื่องการเดินทางก่อนเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โครงการเราอยู่จริงๆอยู่ซอยศรีด่าน 18 นะครับ
ครับ
ตรงนี้คือซอยศรีด่าน 20 ที่เป็นสำนักงานขาย
อ่ะนั้นขอ
นะครับ
point ประเด็นตรงที่ว่า ทำไมเราถึง location แต่ละจุดแต่ละจุดนั้นวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ได้
ถ้าคุณแอนดี้รู้จัก The Cube เนี่ยก็จะรู้แล้วว่าโครงการเราเป็นคอนโด low rise เนาะ
ถูกต้อง 8ชั้น
แล้วก็มองถึงทำเลที่มันไม่ไกลรถไฟฟ้ามาก อาจจะเข้าซอยนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าติดถนนใหญ่ราคาที่มันคุ้มค่าแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีละนะฮะทีนี้เนี่ยเอาเรื่องของรถไฟฟ้าก่อน
ครับ ปื๊ด ครับ
ว่ามันโดดเด่นยังไงนะฮะก็คือว่ารถไฟฟ้าสายในสายสีเหลืองนะครับเชื่อมต่อจริงๆก็เชื่อมต่อกับสายสีเขียว
ครับ
นะครับที่เสร็จแล้วนะครับอยู่ตรงจะไปเชื่อมตรงสำโรงแล้วจริงๆมันก็จะไปเชื่อมกับสายสีส้มตรงแยกลำสาลี
ถูกต้อง
ทีนี้ในส่วนของความโดดเด่นของสายสีเหลืองอีกมันก็จะมีแนวรถไฟฟ้าสายสีฟ้าอ่อน นะครับจากบางนาวิ่งเข้าสุวรรณภูมิ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นแนวมาละอันนี้เนี่ยเราจะเดินทางเข้าเมือง จะไปสนามบิน ก็ใช้รถไฟฟ้าได้เลย
อนาคตคือ
สบาย
รถยนต์อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้
อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้
ถูกป่ะแต่ถ้ามีไม่เป็นไรเป็นเอ็กซ์ตร้าไป
ใช่ครับ ไม่เป็นไร คือถ้ามีเนี่ยตรงนี้ก็ใกล้ทางด่วนนะครับก็มีทางด่วนตรงด่านบางนานะครับวิ่งเข้าเมืองไม่เกินสัก5กิโลนะครับวิ่งเข้าไปตรงนี้เองแล้วก็วิ่งออกชลบุรีก็บูรพาวิถี
แค่นั้นเอง
นะครับก็สะดวกมาก
และแถวนี้โรงเรียนเป็นไงฮะ
จริงๆแถวนี้โรงเรียนดังๆเนี่ยที่เราได้ยินชื่อก็จะเป็นบางกอกพัฒนาในซอยลาซาน
อุ้ยเลิศอ่ะ
นะครับแล้วก็ตรงในซอยแบริ่งเองเนี่ยก็จะมีโรงเรียนเซนโยบางนา
อ๋อ
นะครับวิ่งเลยไปตรงเทพารักษ์นิดนึงก็จะเป็นอัสสัมชัญสมุทรปราการเซนโยสมุทรปราการ
โอ้โหมีแต่ระดับ
นะฮะ
top high-end ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆไม่มีแค่นั้นนะเส้นศรีนครินทร์เนี่ยก็มีพวกสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ
ครับ
อย่างถ้าเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแมคโครเป็นบิ๊กซี
ใช่
เลยไปก็จะเป็นแจ๊สแต่ถ้าห้างดังๆที่เรารู้จักกันก็พาราไดซ์ซีคอน
ครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง
นะครับเลยไปทางเส้นบางนาก็จะเป็นเมกะอีเกีย
นี่เอาจริงแล้วทุกอย่างมัน connect กันไปหมดนะ
นะครับ มัน connect กันไปหมด
และถ้าสมมุติคุณมาช่วงเวลาดีๆเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวถึงกันแล้วกันเลย
ใช่ใช่ก็อันนี้คือจุดเด่นเรื่องทำเลที่เราอยากจะนำเสนอมากๆ
นะฮะ จุดแข็งเลยแหละ อ่ะ
นะครับ
คราวนี้เราวนกลับมาเข้าสู่ในโครงการของเราดีกว่านะครับกับบรรยากาศที่มีความ
ครับ ครับ
loft เต็มที่มาก
ครับ ถ้าคุณแอนดี้เข้ามาเห็นก็จะเห็นเป็น sales gallery ที่เราต้องการทำให้มัน homey หน่อย และอยากให้มันออกดูเป็น loft cafe นะครับนะฮะดูด้านข้างดูอะไรที่มันเป็นเหมือนมีเมนูกาแฟ
นี่ไงเดี๋ยวด้านข้างเนี่ย นี่ คือขอแอบชมหน่อยนะปกติเนี่ยเรามาเราเห็นเมนูเนี่ยถ้าเป็นเมนูแบบนี้เนี่ยต้องเป็นกาแฟละ
นะ ฮะ ครับ ใช่
เอสเปรสโซ่
ใช่
คาปาชิโน่
แต่ถ้าที่เห็นเนี่ยทางฝั่งซ้ายจะเป็น Facility ของโครงการ
ถูกต้องคือบอกหมดเลยนะ
ว่ามีอะไรบ้างมีเกือบ20 มีเกือบ20 เมนู
โอ้โห
นะฮะอันนี้คือ Facility ของโครงการนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งขวานี่ก็เป็น Room Type ของแต่ละแบบ
กี่แบบยังไงฮะ
จริงๆ เราหลักๆ เรามี 2 แบบคือ one bed กับ one bedroom plus แต่จะแยกเป็น 5 type
โอเคตั้งแต่ยังไงตัวเลข
นะครับ ตั้งแต่ 23 จนถึง 34.5 max สุดละแต่
อันนี้คือ max สุดของเราแล้ว มีทั้งหมดกี่ยูนิตยังไงฮะ
มีทั้งหมด 349 ยูนิต
บนพื้นที่ทำเลเท่าไหร่เนี่ย
นะครับบนพื้นที่ 2 ไร่นิดๆ
โอ
2 ไร่ 1 งาน
้
99 วา
เอ้ยกำลังพอดีพอดีนะนี่แบบว่าอึดอัดจนเกินไปนะ
ครับก็ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่ high rise เราเป็น low rise เราก็อยากให้อยู่แบบสบาย density น้อยๆครับ
มา เรามาเขาเรียกว่ามาแซะกันทีละมุมกันเลยดีกว่า
มาดูรายละเอียดกันดีกว่า
นะครับผม
คือในส่วนของคอนเซปต์เนี่ยเรานิยามมันว่าเป็น retro loft แล้วกัน
โอเค
เพราะว่าเราอยากให้ย้อนกลับวัยย้อนวัยกลับไปสู่ยุค 80 90 คือ loft มันเป็นเรื่องของความธรรมชาติ ไม่ว่าธรรมชาติของดีไซน์ ธรรมชาติของส่วนกลาง
ของตัวสีด้วยนะ
ตัวสีด้วยอะไรพวกนี้ด้วยใช่
พอสังเกตว่านี่สีนี่คือเน้นความคุมโทนเลยนะของความเป็นเลโทรเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ The Cube Loft ศรีนครินทร์-เทพารักษ์เนี่ยก็จะมี 2 อาคารนะครับ แบ่งเป็นอาคาร A กับอาคาร B
ครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วหลักๆ ส่วนกลางเนี่ยจะเข้าไปอยู่ตรงอาคาร B ซะมากกว่านะครับใช่
ด้านนี้
ซึ่งจริงๆ ชั้น 2 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะยาวไปเยอะ 25 เมตร
25 เมตรนะฮะ
ใช่ ลึกเมตร 20 ก็จะอยู่ที่ชั้น 2 ชั้น
ว้าว
2 ก็จะมีในตึก B จะเป็น co-working space อยู่ด้วย
อ๋อ อยู่ด้านนี้
ใช่แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกหญิงชายจะเป็นซาวน่าอยู่ข้างใน
ด้านบนนี้ มีซาวน่าด้วยเหรอว้าวโอเค
ใช่ครับใช่ แล้วก็ ในส่วนของชั้น 3 ขยับมานิดนึงเนี่ย จะเป็น meeting room กับฟิตเนส ซึ่งเวลาวิ่งออกกำลังกายฟิตเนสเนี่ยก็จะมองลงมาเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็พอมาขยับมาชั้น
คือ มองลงมา
4 เนี่ย จะเห็นความพิเศษนิดนึงคือชั้น 4 จะเป็น loft cafe นะครับ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นบันไดวนขึ้นไปได้ คือสามารถเชื่อมจากชั้นบนเนี่ยลงไปสู่ตรงส่วนกลางได้เลย
ครับ แต่จากที่ผมเห็นเนี่ยอาคาร A ก็ไม่ได้น้อยหน้านะ
ก็ไม่ได้น้อยหน้าจริงๆ
ซึ่งอยู่ด้านบนนี้ก็
จริงๆก็ทดแทนกัน จะมีจริง ๆ อันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเรามองด้านนี้นะฮะ ด้านนี้เราก็จะเห็นเป็นบันไดจากชั้น 3 เนี่ย
คอนเนคกันไป
สามารถ connect กันมาได้นะครับ เป็น walkway เดินลงมาตรงสระว่ายน้ำได้
อ๋อนี่คุณเลยบอกว่า A กับ B ถ้าคุณมีการ์ดคุณสามารถเดินทะลุถึงกันและกันได้
ใช่ แต่ว่ามันจะได้เข้าตรงได้เฉพาะส่วนกลางนะ
อ๋อส่วนกลางเข้าใจได้
ส่วนพักอาศัยเนี่ยเข้าไม่ได้
แล้วด้านบนล่ะขึ้นไปได้ไหม
ด้านบนเนี่ยก็จะขึ้นไปได้ตรงชั้น 8 นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้คือเป็นสวน เป็น sky garden ครับ
โอเคเลยนะผมว่า
ครับ
Facility คุณนี่
ส่วนที่จอดรถเนี่ยเราก็ provide ไว้ให้สัก 33% ยังไม่รวมจอดซ้อนคัน ก็ประมาณสัก 120 คันโดยประมาณ
โอ้ยเอาอยู่แล้วแหละเพราะว่า
เอาอยู่ละเอาอยู่ เราใกล้รถไฟฟ้าถ้าถึงเวลารถไฟฟ้าเสร็จตอนประมาณสักกลางปี 65 เนี่ย เราเสร็จก่อนรถไฟฟ้า
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งเราเสร็จก่อน
ก็พอดีทุกอย่าง
พอดีทุกอย่าง
ก็ซื้อตอนนี้ผ่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด
ลงตัวครับ ใช่ใช่
แป๊บเดียวก็เป็นของคุณละ
ใช่ แล้วก็ถ้าซื้อตอนรถไฟฟ้าราคาเราก็คงขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ไม่เหลือแล้วครับ
ครับครับ
โอเคครับ
ครับ
ไปดูในห้องเรียน
โอเคครับ
โอ้โหนี่บรรยากาศตรงนี้ก็แบบ
ฮะ ก็เนี่ยเราพยายามให้เห็นให้อินก่อนเราจะไปดูห้องตัวอย่างกัน
ล้อกันไป โอเคได้
ว่า Retro Loft จริงๆแล้วที่เราพยายามใส่รายละเอียดเข้าไปในห้องตัวอย่างในส่วนกลางแล้วเป็นยังไง อันนี้ที่จะโชว์คือห้อง 28 ตารางเมตร
เดี๋ยวก่อนนะ
นะครับ
นี่คือ28จริงๆเหรอ
1ห้องนอน 28 ตารางเมตร
จากเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ครับเพราะว่าเราเน้นห้องหน้ากว้าง จริงๆถ้าเทรนด์สมัยนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นห้องหน้าแคบเนาะ
อ่ะจริง
แล้วครัวอยู่ข้างหน้า แต่นี้เราอยากให้เรามองถึง real demand ที่ใช้ชีวิตอยู่จริง
เข้าไปเลยดีกว่าฮะ
ครับพาเลยเชิญเลยครับ
เฮ้ยดูใหญ่มากเลยอ่ะ
เชิญครับ
28
ฮะเนี่ย28 จริงๆ
ก็ยังอยากจะบอกคุณผู้ชมอยู่ว่าทุกวันนี้คอนโดมันไม่ใช่คอนโดเมื่อ10
ครับ
ปีที่แล้วแล้ว
ใช่ใช่
ถ้า 28เมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่า
ก็อาจจะดูเล็กเนาะดูไม่เป็นสัดส่วน
เปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บ โอ้โหเต็มแล้ว
นะเจอเตียงเจออะไรก็จริงๆแล้วอย่างนี้ฮะห้อง 28 เราเนี่ยห้องนี้เป็น type ที่ขายดีที่สุดของคิวอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะอธิบายไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ดีเลย
เดี๋ยวขอให้อธิบายตรงนี้ก่อนจริงๆ
เริ่มแรกเลยนะ
ตรงประตูเนี่ยก็ได้แบบนี้เลยเป็นลาย
ได้ feel ไม้อย่างนี้เลยนะ
ไม้ธรรมชาตินี้เลยแล้วก็ได้ digital door lock ที่เป็น3ระบบ
ครับ
นะครับทั้งเรื่องของการ์ดรหัสแล้วก็กุญแจ
ครับ
นะครับใช้ได้หมดเลย3ระบบนะครับ
นะ เยี่ยมเลยทีเดียว
แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ living
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นโซฟาประมาณ1.80 เมตรซึ่งจริงๆนั่งได้แล้วก็จริงๆนอนได้สบายๆ
ถามก่อน
fully furnished
The Cube Loft นี่เป็นยังไงฮะให้เป็น
fully
fully furnished
ใช่ไม่ต้องคิดไม่ใช่
ไม่ใช่ fitted นะ
fitted
โอ้โหคุณผู้ชมครับสบายหรือแล้วแปลว่าโซฟาตัวนี้ได้ด้วย
ครับ โซฟานี่ก็ได้โต๊ะกลางนะครับ built in ที่เห็น
นี่
นะครับก็จะเป็นตู้เนี่ยข้างในเป็น
ที่วางรองเท้า
ชั้นวางรองเท้า
นะครับมีชั้นวางด้านบนด้วยป่ะ
นะครับมีชั้นวางเป็น shelf วาง
โอ้ยค่อนข้างครบหมดเลยอะ
ฮะแล้วก็
โต๊ะทานอาหาร
โต๊ะทานอาหารได้หมดปรับได้หมด
หรือโต๊ะทำงานก็ได้ เลิศอะ floor to ceiling เท่าไหร่ฮะ
2.40 เมตร
2.40 เมตร
ครับผม
มาตรฐาน
มาตรฐานเชิญคุณอดีมาดูที่ห้องนอน เดี๋ยวก่อนจะเดินเข้าห้องนอนดูนิดนึงคืออันเนี้ยเราตั้งใจดีไซน์ออกมาเป็นบานเลื่อน3ตอนเอาไว้กั้นส่วนระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอน
ครับ เข้าใจได้
นะฮะเนี่ยลองดูนะครับอันนี้ก็ให้เป็นมาตรฐาน นะครับ
โอเควัสดุนี่โอเคนะผ่านเลยนะครับ
เป็นไงฮะ ครับครับแล้วก็เข้ามาที่ห้องนอนเนี่ยตรงนี้เราก็มีเตียง5ฟุตให้ นะครับ มี dressing นะครับเอาไว้แต่งตัวกระจกก็ใหญ่ตามนี้เลย
อันนี้คือให้ โอเค
แล้วก็มีแอร์ให้
แค่หนึ่งตัว
นะ ให้ 1 ตัว แล้วก็ wallpaper ให้ตามนี้
วอลเปเปอร์ก็ให้ด้วย
ให้ตามนี้เลย
ตายแล้วนี่คือแบบว่ากระเป๋าใบเดียวอยู่เลย
อยู่เลย
นะ
นะฮะ
แต่ข้างหลัง
ข้างหลังไม่รวมผนังตกแต่ง
อ๋อโอเคผนังตัวแต่งไม่เป็นไรแต่ตู้เสื้อผ้าเตียงอะไรได้
ไม่รวมผนังตกแต่งไม่รวม ใช่ใช่ใช่ไม่รวมผนังตกแต่ง แล้วก็เตียงก็ได้ 5 ฟุต ตรงข้างล่างก็จะเป็นตัวเอาไว้เก็บเป็นเก็บของได้
เป็นเก๊ะ
นะครับครับ
นี่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้ว พยายามดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ให้สามารถเก็บได้
save พื้นที่ของเรามากที่สุด
ครับให้มา save พื้นที่ใช่
นะครับผมโอเคเตียงก็โอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่อยู่ละแวกแถวนี้
ครับผม อืม
นะฮะข้างในซอยก็ยังไม่ได้อึดอัดอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้จะทำให้ห้อง
ครับ ครับ
flow มากขึ้น
ก็อยากให้เห็นแสงธรรมชาติแล้วก็มองออกไปก็จะเป็นวิว ถ้าในบางห้องเนี่ยเอามองออกไปก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ นะฮะบางถ้าอยู่ข้างในนะฮะแต่ถ้าเป็นบางห้องเนี่ยก็จะอยู่จะมองเห็นถนนศรีนครินทร์อะไรก็แล้วแต่มุม
ถ้าอยู่ข้างในนะในตัวอาคาร นะอันนี้ต้องรีบเลือกก่อน
ลูกค้าเลือกได้ ใช่ เดี๋ยวมาดูส่วนครัวกัน
โอเคไปครับ
ครับ คุณดี้ฮะอันเนี้ยเป็นประตูบานที่เรากั้นระหว่างส่วน
ครับ
ห้องนอนห้องรับแขกแล้วก็ส่วนครัว อันนี้เราให้นะฮะ
คือค่อนข้างที่จะ
ครับ
พี่เน้นความ privacy ของคนที่อยู่อาศัยจริงๆนะ
ใช่ใช่
ทำกับข้าวกลิ่นก็จะไม่เข้า
ใช่ก็จะไม่เข้า
เวลานอนเสียงต้องไม่รบกวน
เสียงก็ต้องไม่รบกวนกัน คิดในโจทย์ของลูกค้าเป็นหลักนะฮะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนครัวนะครับที่จริงๆแล้วทั้งครัวทั้งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นของ SB หมด
ครับอ๋อเหรอ
นะครับใช่เป็นของ SB เนี่ยก็จะมีที่วางช้อนวางอะไรเรียบร้อย
อื ม อื ม มีกงมีเก๊ะมีที่วางไมโครเวฟนะฮะ
ใช่แต่ว่าไม่รวมเตาไม่รวมเครื่องดูดควัน อันนี้จะไม่ได้
อ๋ออันนี้คือไม่มาด้วย
แต่ถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายรายการดูการคุยได้
คุยได้คุยได้นะขอคุยนะขอร้อง
เอาว่าได้
<laughs> ขอแทนคุณผู้ชมก่อน
อ่าฮะ
ว่าช่วงนี้โอ้โควิด -19 ระบาดมาก
อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ทำกับข้าวบางทีอาจจะไม่จำเป็น
เข้าใจแต่บางคน
นะฮะอยู่คอนโด แต่บางคนถ้าอาจจะมาขอกัน
ต้องตื่นมาต้องมีกาแฟไง
นิดหนึ่งก็
อ่ะ
ในส่วนของเรา
ส่วนระเบียง
ครับ จริงเราก็เตรียมท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้นะฮะเอาไว้ตามเครื่องซักผ้าไว้วางเครื่องซักผ้าไว้
อ๋อ
ก็หลังงานระบบเราเตรียมไว้หมดแล้ว
โอเคนะคุณผู้ชมครับคือค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้ว
นะครับ ครับ ครับ
นะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ก็เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำพี่ครับก็ไม่ได้เล็กเลยนะเนี่ย
ครับ ฮะ
ดูสิ
เป็นไงฮะ เดี๋ยวอธิบายก่อนก็คือว่าสุขภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นแบรนด์ของโคเลอร์
ว้าว
นะครับ ทั้งอ่างล้างหน้าทั้งสุขภัณฑ์ แล้วก็มีที่อ่างล้างหน้าก็จะมีตัวตู้
นะมีเก๊ะให้
นะครับเอาไว้เก็บให้เก็บของกระจกบานใหญ่ได้แบบนี้ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่ขายดีของโครงการอีกห้องหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือห้อง one bedroom
ครับ
23.5 ตารางเมตรื
อ ม
นะครับ ก็ เราให้ fully furnished เหมือนกันนะครับ1ห้องนอนแล้วก็มี
ครับ
pantry ให้แบ่งส่วน living มีส่วนครัวให้นะครับข้างในก็จะเป็นห้องนอน master ที่มีห้องน้ำในตัว
ไม่เล็กเลยคุณผู้ชมครับไม่เล็กเลยแล้วห้องน้ำก็ผมว่าห้องน้ำ
ใช่ครับ
sizing เดียวกับ
ใช่
ห้องอีกห้องหนึ่ง
sizing เดียวกันแต่แค่เราย่อ
นะครับแค่ลด สเกลลงมาหน่อย
ลดส่วนลดสเกลมาแล้วยังเป็นจุดขายคือยังเป็นห้องหน้ากว้างเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับ fully furnished เหมือนเดิมโซฟาโต๊ะทานข้าวเราให้เหมือนห้อง28เลย
ดีครับ
นะครับถึงจะราคาย่อมเยาแต่คุณภาพเราต้องได้
The Cube ไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องนี้อยู่แล้วทุกคนก็ทราบกันดีนะครับเพราะว่านี่ก็ถือเป็นแบรนด์ฮอตฮิต
ครับผม ครับ
แนวหน้าอ่ะโอเคคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมว่าฟังจากคอนเซปต์ของโครงการ The Cube Loft ของเราแล้วนะครับ ก็รวมไปถึงการเดินทางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งในโครงการและนอกโครงการ ผมว่ามีครบพร้อมกันทุกอย่างเลยทีเดียว
ครับ
ราคาดีกว่า
ราคาอย่างนี้ดีกว่าก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มห้องที่23ตารางเมตรที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับ
ก็คือเริ่มที่ 1.49 ล้านบาท ส่วนห้อง28ที่เราไปดูเมื่อกี้เริ่มที่
เมื่อสักครู่เนี้ย
1.66 ล้านบาท
1.66 ล้านบาทนี่คือ
ครับ
มาเต็ม steam นะ
ใช่
มี fully furnished นะ
fully furnished ได้แอร์ได้ wallpaper นะครับ
ครบ
ครบ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เห็น
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นคือตอนนี้ เรามีเรื่องของการจองเราจอง999บาท
จอง 999
นะครับผ่อนดาวเนี่ยเราฟรี 6เดือนไปเลย
ฟรี 6 เดือน พักไปเลย
พักไปเลยนะครับสำหรับใครที่เดือดร้อนช่วงนี้เราก็เห็นใจลูกค้าเนาะ
นะครับ ครับ
ครับแล้วก็ส่วนลดพิเศษสำหรับใครที่บอกว่ามาจากรายการโฮมของคุณเอนดี้เนี่ยเราลดเพิ่มไปเลย 50,000 บาท
อุ่นใจไหมคุณผู้ชมครับ
เฉพาะภายใน
31 ธันวาคม
ธันวาคม นะครับ
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
ก่อนที่จากกันไปในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ทั้งราคาก็ดีดี
ครับ
โปรโมชั่นก็เยอะได้ส่วนลดของชาว
ครับ
Home Buyers Guide อีกแล้ว
ครับ
มีอะไรอยากฝากฝังอีกสักนิดไหมครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมที่ดูรายการด้วยนะครับวันนี้ก็ทางโฮมก็มาเยี่ยมโครงการผมอีกหนึ่งรอบนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับก็ถ้า คนที่อยู่แถวนี้หรือสนใจโครงการที่ใกล้รถไฟฟ้านะครับก็เรียนเชิญนะฮะออฟฟิศเซลล์แกลเลอรี่เราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
อยู่ตรง
อยู่ตรงซอยศรีด่าน 20 นะครับเปิดทุกวันทำการเลยนะครับก็ตั้งแต่เวลา
ตามนั้นนะ ครับ
9:30 นถึง 6:30 นนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 1246 นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ให้เข้าไปเยี่ยมชมดูข้อมูลกันก่อนก็คือ www.thecube-condo.com นะครับถ้าอยากจะทักทายเข้าไปในแฟนเพจเราเพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก็ Facebook thecube-condo.com เหมือนกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันครั้งหน้าครับเจอแน่ๆ
ขอบคุณมาก yes
ครับ